อันนี้มันคือปลาอะไรครับเนี่ยเพื่อนๆสีสันของเขาค่อนข้างเห็นน่ากลัวอยู่นะครับผม สวัสดีนะครับผมทุกคนคลิปนี้เราจะมาตกปลานิลด้วยนี่เบ็ดไม้ห้าบาทนะครับผมทุกคนแล้วก็ทูตของเราก็คือนี่รองเท้าแตะนะครับผมนี่รองเท้าแตะแบบข้างหนึ่งเลยนะครับผมเราก็เอามัดไว้ติดกับไอ้เบ็ดไม้ตัวห้าบาทนี้นะครับผมแล้วก็เหยื่อของเราเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหัวอาหารปลานิลนะครับผมเราจะมาลองดูกันว่าภายในวันหนึ่งเนี่ยเราจะตกได้ปลานิลสักกี่ตัวนะครับผมด้วยเบ็ดไม้อันละห้าบาทนะครับผมแล้วก็นี่ทูตของเขาก็คือรองเท้าแตะนะครับผมเราจะมาลองดูกันว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะครับผมทุกคนวันนี้ทุกคนไป เนี่ยปลาตัวแรกเลยนะครับผมนี่โอ้อันนี้ก็คือปลานิลนะครับผมเพื่อนๆนี่ตัวก็ค่อนข้างใหญ่ๆอยู่นะครับผมนี่ โอ้สุดยอดมากครับผม เนี่ยรองเท้าของมัน อืม อืมอืมโอ้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม อุ้ย อุ้ยปลาอะไรครับเนี่ย นี่เพื่อนดูเนี่ย อืม อันนี้มันคือปลาอะไรครับเนี่ยเพื่อนๆสีสันของเขาค่อนข้างเห็นน่ากลัวอยู่นะครับผมนี่ดูเนี่ย อันนี้คือปลาอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าปลาตัวเนี้ยน้องเขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาน้องเขาปล่อยกลับสู่แม่น้ำนะทุกคนเพราะว่าปลาตัวเนี้ยโอ้เพื่อนๆดูนี่สิ โอ้มันเป็นสีสันที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะซึ่งน้องเขาเนี่ยกินเบ็ดของเราแรงมากนะครับผมเมื่อกี้กินทีเดียวเนี่ยไอ้รองเท้าแตะครั้งนี้มันจมน้ำไปเลยนะแล้วก็โดนลากไปแล้วก็ผมก็เลยต้องกระชากมานะทุกคนโอ้ โอ้ โอ้เพื่อนเนี่ยน้องเขาอยู่นี่นะ แต่เดี๋ยวเราต้องปล่อยน้องเขากลับสู่แม่น้ำนะอู้นี่ไปแล้วอู้ สุดยอดมากครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรนะครับผมแล้วก็นี่เพื่อนๆดูเนี่ยตอนนี้นะครับผมเราเนี่ยก็ตกได้ทั้งหมดหลายตัวแล้วนะอันนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผมนี่ปลานิลล้วนๆนะครับผมทุกคน ซึ่งเจ้าปลาเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ปล่อยน้องเขาเนี่ยลงกลับสู่น้ำนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องตกต่อด้วยการใช้รองเท้าแตะเนี่ยเป็นทุ่นนะครับผมทุกคนไป นี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเอามัดไว้เพียงแค่ ใกล้ๆตรงนี้นะใกล้ๆรองเท้าเนี่ยเราจะดูว่ามันจะมีปลามากินหรือเปล่านะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาอันเนี้ยไปโยนไว้ในน้ำดูว่ามันจะเห็นปลามากินใกล้ๆตรงนี้หรือเปล่านะทุกคน ไป เพื่อนๆก็ว่าตอนนี้นะไออาหารที่อยู่ตรงเบ็ดเราเนี่ยมันได้หมดลงนะเดี๋ยวผมเนี่ยต้องเอาเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ใส่อาหารใหม่ก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาเบ็ดขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยซึ่งปลาเนี่ยมันได้ดึงนะแล้วก็สายเอ็นเนี่ยมันได้หลุดลงไปนะเนี่ยมันได้เป็นยาวมากนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องใส่อาหารลูกเล็กนะครับผม เพื่อว่าให้อาหารเนี่ยมันกลมกลืนกับไออาหารที่เมื่อกี้เราโยนลงไปนะทุกคน เมื่อกี้ผมได้หว่านอาหารลงไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เพียงแค่นี้นะครับผม นี่ เนี่ยรองเท้าเนี่ยเอาติดไว้เพียงแค่นี้นะครับผม โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราต้องโยนลงไปในน้ำ ทุกคนครับคือว่าปลามันมานะแต่ว่าปลามันกินแค่อาหารนะมันไม่ติดเบ็ดเรานะครับผมทุกคน แล้วก็วันนี้เราก็จะพอเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนเราจะมาลองนับปลากันดูว่าเราจะตกได้ทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันนะครับผมทุกคน อืม โอ้เยอะมากครับผมทุกคน นี่เราจะมาลองนับดูกันว่ามันได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมนี่หนึ่งตัวนะครับผมสองตัวสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบเอ็ดสอง สิบสาม วันนี้เราตกปลาด้วย ไอตัวทูตที่เป็นรองเท้าแตะเนี่ยเราได้ปลาทั้งหมดสิบสามตัวด้วยกันนะครับผมทุกคนแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องกลับบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไว้คลิปหน้าถ้าหากว่าเราจะไปตกปลาหรือว่าเราจะไปดักนกดักอะไรที่ไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยไปหาปลาหรือว่าไปหานกอะไรแบบนี้สนุกสนานแบบนี้กันนะครับผมนี่ทุกคนดูเนี่ย นี่สุดยอดมากครับผม โอเคแล้วก็ผมก็คงไปแล้วสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย